ก็ดูจบกันไปแล้วนะครับ ก็คือบราซิลแพ้จุดโทษ โอ้โห เป็นเกมที่ ผมว่า ปลื้มใจแทนโครเอเชียเลยนะ ก็คือว่าก่อนเกมนะครับ หลายคนปรามาสว่าโครเอเชียยังไงก็แบบเน่าแน่นอน แต่ว่าผมมั่นใจเลยว่า โครเอเชียมันสู้ได้ มันสู้ได้จริงๆ ผมมั่นใจเลยผมมั่นใจแล้วว่าก่อนเกมโครเอเชียจะมาแบบสู้ได้ ต่อให้แพ้มันก็แพ้แบบสู้ได้ก็แล้วกัน แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยครับ ก็คือรูปเกมนะ แต่ว่าโครเอเชียชนะจุดโทษไง ทีมที่แบบมีจุดโทษประสบการณ์โชคโชนอย่างโครเอเชียนะครับ ก็สามารถเอาชนะบราซิลที่จุดโทษก็นานๆมาทีได้นะครับ ก็สมควรครับ ถือว่าเป็น ทีมที่สมควรเข้ารอบจริงๆนะครับสำหรับโครเอเชีย ถ้าเกิดว่ามันเล่นกลยุทธ์อย่างนี้แบบดึง 120 นาทียันดวลจุดโทษเลยนะ ยันดวลจุดโทษ แบบสมมติรอบต่อไปเป็นรอบ4ทีมใช่ไหม และก็รอบชิงถ้าเกิดเล่นดวลจุดโทษไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับสภาพร่างกาย เพราะว่ามีสิทธิ์คว้าแชมป์ได้ รูปเกมนะครับก็คือว่า บราซิลนี่ ผมว่า ก็คือ ทีมบราซิลทีมนี้นะครับ มันเป็นทีมแบบ เกมรับนะ พอถูๆไถๆไม่ได้ถึงขนาดดีเวอร์ แต่เกมรุกอ่ะ ก็คือเขาถือคติที่ว่า รับจะเสียประตูเท่าไหร่ก็ได้ เพราะยังไงซะยังไงมันก็ยิงได้อันนี้คือคติของบราซิล นะครับ แต่ว่าคราวนี้เว้ย รุกแม่งก็ยิงไม่ได้ แล้วรับอ่ะ มันก็ <laughs> รับมันก็ห่วยอยู่แล้วไง ก็คือ อย่างที่ผมบอกไปครับ รูปเกมก็คือบราซิลบุกใส่เลย ทางโครเอเชียมันก็แบบโอ้ยแบบ อะไรนะ ตั้งรับอยู่ในแดน แต่ว่ามันก็ไม่ได้รับแบบ park the bus ไงมันรับแบบ กระจายตัวแต่ให้มันดูเยอะเข้าใจไหมแบบไม่ได้ไปออกันขนาดนั้นเน้นแบบกระจายตัวแต่ให้ดูเยอะนะครับ แล้วก็ บราซิลก็บุกมาแบบบุกมาเลยแบบยิงตุ้ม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  โกแม่งเซฟเว้ยกองหลังก็เคลียร์ดีบทจะได้ก็จะได้หลายทีแล้วนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ ครับเป็นไงโดนลงโทษ อะไรประมาณนี้ ยังไม่โดนลงโทษหรอกก็คือในช่วงเวลา 90 นาทีเต็มนะครับยังไม่โดนลงโทษ แต่ว่าผมมั่นใจได้ว่าถ้าเกิดว่าเกมรับมันเป็นอย่างนี้นะผมว่า ไอ้เกมรุกมันเป็นอย่างนี้นะผมว่าโครเอเชียมีสิทธิ์ได้ แล้วแต่ว่าการสวนของโครเอเชียสวนมาได้ลุ้นกว่าบราซิลเลยเพราะว่า คุณเข้าใจไหมแบบว่าบราซิลน่ะมันเอาตัวรุกไปอยู่ในแดนโครเอเชียหมดและโครเอเชีย มันก็เอารับในแดนไงและพอจะสวนมาตัวรับของบราซิลมันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวแต่ในทางกลับกันตัวรุกมันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวเหมือนกันนะของทางโครเอเชียที่สวนใส่บราซิลมันก็อาจจะไม่ได้เป็นรูปเป็นธรรม เป็นรูปธรรมมากแต่ว่ามันก็ได้เสียวนะเสียว จนกระทั่งเวลาได้ล่วงเลยมา ถึงครึ่งหลังนะครับ ก็ยัง 0-0 อยู่ผมรู้สึกแปลกใจว่า ผู้เล่นนี่ ของบราซิลนี่ เอาริชาร์ดิซอนออก ส่งแอนโทนีลงไป ซึ่งผมก็ดูงงๆนะว่าเอ๊ะเดี๋ยว อย่างนี้เลยเหรอ เมื่อปรากฏว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับแอนโทนีดูแย่กว่าริชาร์ดิซอนด้วยซ้ำนะในสายตาของผมนะ จำไม่ได้ว่าแอนโทนีเปลี่ยนกับใครแต่ว่ามันแอนโทนีกับริชาร์ดิซอนไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับแต่เอาเป็นว่าแอนโทนีอ่ะมันดูแย่กว่าริชาร์ดิซอนด้วยนะสำหรับผมอาจจะไม่แบบไม่ได้มาแบบเต็ม 100% ขนาดนั้นนะครับ แล้วผมบอกได้เลยวันนี้เฟรดนี่โอ้โห ผมว่าน่าผิดหวังนะเฟรดน่ะน่าผิดหวังมากเลยเกมนี้นะครับทั้งเสียบอลง่ายๆแบบเขาก็สวนได้จากการเสียบอลของเฟรดด้วยนะซึ่งผมก็แบบ เฮ้ยหมดกันนักเตะทีมกูแต่ว่ายอมรับเลยผู้รักษาประตูวันนี้จำชื่อเขาไว้ดีครับ ลิลาโควิชนะโอ้โหผมบอกไว้เลยว่าถ้าดาวิด DKR นะครับเกิดเกษียณขึ้นมานะแบบลาจากยูไนเต็ดขึ้นมาดิผมว่าผมเอาไอ้ตัวนี้จุดโทษก็ได้เซฟก็ดีนะครับผมว่าไอ้ตัวนี้ดี ซื้อนะซื้อนะซื้อนะแมนยูจอง พอมาช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ extra time นะครับ ทางบราซิลก็เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมแต่คราวนี้เกมลุกเริ่มไม่ดุดันแล้วแบบเริ่มจะสูสีแล้วโครเอเชียตามสไตล์ครับแบบจุดโทษก็ได้อันนี้ก็ไม่ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วคราวนี้เว้ย แบบ ในนาทีที่105+1นะครับเนมาทำชิ่งหน้ากรอบเขตโทษ ของโครเอเชียยิงเข้าสุดยอดมากโอ้โหทำชิ่งดีแต่ก็สงสัยว่าแต่ก่อนหน้านี้ทำไมมึงไม่ยักกระได้อย่างนี้บ้างวะอ่ะไม่เป็นไร พอมาครึ่งหลังปุ๊บ โครเอเชียบุกใส่อย่างเดียวเลยครึ่งหลังของ Extra Time นะโครเอเชียบุกใส่อย่างเดียวเลย แล้วที่ผมเห็นข้อแตกต่างเลยนะโครเอเชียกับทางบราซิลนี่ ก็คือ บราซิลมันลงไปรับได้ไงมันมีแค่หนึ่งมันได้ 1-0 แล้วบราซิลลงไปรับแล้ว แต่ว่า มีโอกาสปิดเกมได้เว้ยก็คือแบบ โครเอเชียมันก็บุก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 ไปบราซิลมันก็สวนมามีโอกาสสวนได้แล้วได้น้ำได้เนื้อแต่ว่าน่าผิดหวังชิบหายเลยแบบอะไรของมันวะอย่างนี้เลยนะ แล้วแบบ ถ้าเทียบกับเกมสวนของโครเอเชียนะครับเกมสวนของโครเอเชียกับเกมสวนของบราซิลนี่ก็คือตอนที่ช่วงที่บราซิลมันเป็นฝ่ายสวนอ่ะโอ้ดูแตกต่างกันลิบลับเลยเกมสวนโครเอเชียดีกว่าเยอะครับผมบอกไว้ และคราวนี้นะ โครเอเชียก็มายิงได้จากการเสียบอลกลางสนามต่อบอลต่อบอลต่อบอลไปยัน หน้าประตูแล้วก็ยิงฉลับเข้าไป โอ้โหคราวนี้แบบโมเมนตัมเปลี่ยนเลยมีถอดเสื้อดีใจรับใบเหลืองไปผมมั่นใจได้เลย เกมนี้อ่ะโครเอเชียชนะแล้วยิงจุดโทษในโครเอเชียชนะชัวร์ 100% ผมมั่นใจได้เลยแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยครับลิดาโควิดอีกแล้วไอ้นี่โอ้โหเก่งจังเลยวะแบบกูอยากได้มันทีมแมนยูกูมากเลยแบบ นะเซฟจุดโทษก็ดีนะครับ แล้วแต่ยอมรับนะนักเตะบราซิลมันยิงไม่ดีด้วย ไอเกมญี่ปุ่นกับเกมบราซิลนะครับนักเตะทั้งสองทีมมันยิงไม่ดีกันทั้งคู่เลยทั้งบราซิลทั้งญี่ปุ่นนะ แล้วก็ คราวนี้ครับ บราซิลยิง2คนไม่เข้า ทั้ง2คนส่งผลให้โครเอเชียยิง4คนรวดชนะรวดเลยเข้ารวดเลย คว้าชัยชนะในนัดนี้ไปได้ครับผมเกมนัดถัดไปนะครับก็จะเป็นเกมระหว่างอาร์เจนตินากับฮอลแลนด์ผมเชียร์ฮอลแลนด์ครับ ผมเชียร์ฮอลแลนด์มาตั้งแต่ ผมดูบอลโลกครั้งแรกในปี 2014 แล้วนะ ถือว่าเป็นทีมที่น่าเชียร์นะครับสำหรับฮอลแลนด์ผมก็ลุ้นอยู่นะว่าฮอลแลนด์มันจะรอดจากอาร์เจนตินาหรือเปล่า โครเอเชียนะครับแต่ผมห่วงอย่างเดียวนั่นแหละ มันเล่น120นาทีมา2นัดแล้วไม่รู้มันจะเอา ยังไงนะต่อไปแต่ว่าทีมนี้มันทีมสปิริตดีมากนะครับโครเอเชีย ก็หวังว่าโครเอเชียนะครับจะเป็น ทีมที่ไปได้ไกลถึงรอบชิงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เอาใจช่วยนะ แต่ว่าฮอลแลนด์ <laughs> สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ